Hello guys, welcome back to Teacher Pay class again. สวัสดีจ้า มาเจอกันอีกแล้วนะคะ ตอนนี้เด็กๆ น่าจะเขียนวันที่เองได้แล้วล่ะ What day is today? เขียนลงไปเลยค่ะ แล้วก็ห้ามลืมเขียน name, class แล้วก็ number ด้วยนะคะ I will give you ten seconds สิบ วินาทีแบบสับๆ ไปเลยจ้า รีบเลยนะคะ Hurry up. ซึ่งวันนี้เราก็จะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องของ sight words กันค่ะ คำพวกนี้ก็คือคำที่มีการสะกดคำแต่ไม่ออกเสียงเหมือนกับที่เราเรียนนะคะ อย่างเช่นคำที่ลงท้ายด้วยตัว G H T เนี่ยไม่ได้ออกเสียงเกอเฮอเธอนะ แต่ออกเสียงว่าเธอตัวเดียวค่ะ ไหนลองสิคะเธอเธอถ้าหากเราใส่ตัว I ลงไปก็จะเป็น it it ถ้าใส่ตัว e ลงไปด้วยก็จะเป็น eight eight นะคะ ให้น้องเข้าใจว่าตัว G H T นี่ออกเสียงเป็นตัวเทค่ะ เอาล่ะ คราวนี้ก็ถึงเวลาที่เด็กๆจะต้องได้รับคำศัพท์ใหม่แล้วนะคะ ให้เด็กๆเตรียมกระดาษเลยค่ะ You have got to prepare your paper, okay? The first word คำแรกนะคะ r I right คำนี้เราจะได้ยินบ่อยค่ะ คือทางขวาแล้วก็ถูกต้องแปลได้ทั้งสองคำนะคะ right ห่อลิ้นนิดนึงนะ เพราะว่ามันเป็นตัว R ค่ะ น้องก็จะมีเวลา สิบ วินาที I will give you ten seconds เขียนลงไปค่ะ You write them down. คำที่สอง l I light คำนี้ออกเสียงแบบปกตินะคะ ไม่ต้องห่อลิ้นค่ะ แปลว่าแสงไฟนะคะ light ตัว L light ten seconds ค่ะ น้องเขียนคำคำนี้ลงไปบนกระดาษนะคะ ทั้งคำแปลแล้วก็ตัวหนังสือที่น้องเห็นค่ะ จะยากขึ้นมาหน่อยนะคะ w eight weight e I G H T เราออกเสียง eight จำได้ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำนี้ใส่ w ลงไปนะ ก็จะเป็น w eight weight แปลว่าน้ำหนักค่ะ You have got ten seconds for writing them down, okay?
คำนี้นะคะง่ายมากเพราะหนูเจอมาตั้งแต่เด็กๆแล้วก็คือคำว่า eight ตัว e ออกเสียงเอะให้ก่อนนะคะ เอะเช eight เลขแปดเนาะ หนูมีเวลา สิบ วินาทีนะคะ ในการที่จะจดคำคำนี้ลงไป เริ่มเลยค่ะ ส่วนตัวนี้นี่หนูจะต้องจำนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันมากับตัว eight แต่เราไม่ได้ออกเสียงตัว เอะค่ะ h I height h I height คำนี้ก็คือความสูงหรือว่าหนูสูงเท่าไหร่นะคะ เราก็จะเจอคำนี้บ่อยๆค่ะ ในข้อสอบก็มีเยอะเลยนะ เพราะฉะนั้นให้น้องจำค่ะ จดลงไปเลยค่ะลูก สิบ วินาทีค่ะ Height You did a good job เก่งมากๆค่ะ หนูจดเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เราลองมาทบทวนกันดูนะคะ ว่าเด็กๆจดลงไปถูกต้องหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเริ่มกันเลยค่ะในคำที่หนึ่งนะคะ คำที่น้องจะต้องได้ก็คือคำว่า right ทางขวา ถูกต้อง light แสงไฟค่ะ คำที่สาม the third word is weight น้ำหนักนะคะ คำที่สี่คำว่า eight คำนี้คือง่ายมากน้องเจอบ่อยแล้ว เลขแปดค่ะ และคำสุดท้ายคำนี้ต้องจำเยอะหน่อยนะ เพราะว่ามันจะอ่านว่า height height ที่แปลว่าความสูงค่ะ We've done already จบแล้วค่ะ พวกเราเก่งมากๆเลยนะคะ เดี๋ยววันพรุ่งนี้เราค่อยมาทบทวนคำพวกนี้กันใหม่ สู้ๆนะคะ ลูกพยายามจำคำเป็นภาพนะ หรือไม่ก็นำไปใช้เยอะๆค่ะ การท่องจำช่วยได้น้อยมาก See you later tomorrow. Goodbye.